ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกของเรากันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ผมว่าทุกท่านคงติดละครเรื่องพรหมลิขิตกันอย่างมากมายเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งละครเรื่องนี้นะครับได้แฝงเกร็ดประวัติศาสตร์ไว้มากมายเลยทีเดียว ทั้งที่เคยเกิดขึ้นจริงบ้าง และไม่เคยเกิดขึ้นจริงบ้าง และทางช่อง Choice of History ของเรานะครับก็ได้ทำ EP เกี่ยวกับละครเรื่องนี้กันมา 3 EP แล้วครับ ตั้งแต่ละครเริ่มออนแอร์มาและแน่นอนครับว่าทางช่อง Choice of History ของเรายังคงติดตามละครเรื่องนี้อย่างใจจดใจจ่อเหมือนทุกท่านเช่นเดียวกันครับ และวันนี้นะครับผมจะมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ทุกท่านได้ดูกันมาแล้วในละคร ซึ่งตอนที่ว่านี้ก็คือตอนที่คุณหญิงจำปาย่าของหมื่นราชฤทธิ์นะครับรอคอยเมียพระราชทานที่คุณหลวงท้ายสระจะมอบให้กับหลานชายของตัวเองนั่นเอง EP นี้ผมเลยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเมียพระราชทานกันครับ ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และทำไมเมียพระราชทานถึงมาทีหลัง แต่มาแรงแม้แต่เมียหลวงยังต้องหลบ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตาม EP นี้พร้อมๆกันได้เลยครับ ภรรยาพระราชทานหรือว่าคำว่าเมียพระราชทานตามที่คุณหญิงจำปาพูดในละครนะครับ มันเป็นธรรมเนียมนิยมอย่างหนึ่งครับในราชสำนักที่เราปกครองในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช ผู้ใดที่ทำความดีความชอบและจงรักภักดี เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระองค์ก็จะพระราชทานผู้หญิงให้เป็นบำเหน็จรางวัลครับ หญิงนั้นเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นนางพระราชทานหรือเมียนางนั่นเองครับ คำว่าเมียพระราชทานนะครับมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมได้ไปศึกษาบทความของนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ฉบับเมษายนพุทธศักราช 2528 ครับ โดยเรื่องนี้นะครับยกเอกสารและหลักฐานต่างๆ มาให้เห็นภาพเมียพระราชทานได้ชัดเจนขึ้นครับ เช่น กฎหมายตาสามดวงกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ผู้ใดชนช้างมีชัย และข้าศึกขาดหัวช้างบำเหน็จได้พานทอง ร่มคันทอง คานหามทอง แลเมียนาง ซึ่งธรรมเนียมการพระราชทานหญิงให้เป็นรางวัลนี้นะครับมีปรากฏมาในวรรณคดีหลายเล่มครับเรื่องแรกก็คือลิลิตโองการแช่งน้ำครับซึ่งถือว่าเป็นวรรณคดีที่แต่งด้วยบทกลอนชิ้นแรกของไทยเราเลยทีเดียวใช้ในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาครับมีข้อความตอนแรกเกี่ยวกับการสร้างโลกการสาปแช่งผู้ทรยศต่อพระเจ้าแผ่นดินส่วนตอนท้ายให้พรผู้จงรักภักดีและกล่าวว่าผู้ใดที่ซื่อสัตย์พระเจ้าแผ่นดินจะพระราชทานสิ่งต่างๆเป็นรางวัลพร้อมกับคำที่ว่าใครซื่อเจ้าเติมนางเพราะฉะนั้นย่อมเชื่อได้ว่าธรรมเนียมปฏิบัติอย่างนี้นะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นแล้วครับ ส่วนเล่มต่อมานะครับก็คือวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนที่เรารู้จักกันดีครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยได้มาจากสมัยอยุธยาและหลายๆตอนก็มาเขียนกันในสมัยรัตนโกสินทร์ครับพระวัยบุตรชายของขุนแผนกับนางวันทองเนี่ยได้นางสร้อยฟ้าซึ่งเป็นพระราชธิดาของเจ้าเชียงใหม่มาเป็นเมียนางครับหรือเมียพระราชทานนั่นเองเพราะสามารถรบชนะเจ้าเชียงใหม่ได้ครับ ส่วนเรื่องราชาธิราชนะครับก็มีเขียนเอาไว้ว่าสมิงนครอินทร์ทหารเอกผู้หนึ่งของพระเจ้าราชาธิราชทำศึกชนะสามารถประหารชีวิตมังมหานรธาได้พระเจ้าราชาธิราชโปรดให้นางอุตระหยิบหมากในพานพระศรีมาประทานให้ภายหลังสมิงนครอินทร์แกล้งรองพระทัยว่าชอบนางอุตระพระเจ้าราชาธิราชก็พระราชทานให้พร้อมกับตรัสว่า ทุกวันนี้ตัวเราก็เป็นกษัตริย์ใช่จะไร้พระสนมเสมอนางอุตระนี้ก็หาไม่ได้แม้จะหาสตรีที่มีลักษณะรูปงามให้ยิ่งกว่านางอุตระนี้ก็ได้ดังความปรารถนาแต่จะหาข้าทหารมีฝีมือเข้มแข็งดุจสมิงนครอินทร์นี้หายากนัก ซึ่งการที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานนางเป็นรางวัลให้แก่ข้าราชการผู้ประกอบความชอบนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยผมได้ไปศึกษาบทความของจิตรภูมิศักดิ์ครับเขาเคยเอามาวิจารณ์เรื่องนี้และในบทความองค์การแช่งน้ำเนี่ยก็เสนอไว้ด้วยว่า เสร็จแล้วก็หยอดทีเด็ดเข้าให้ว่าใครซื่อเจ้าเติมนางทีเด็ดอันนี้คือใครซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดินท่านจะพระราชทานตัวอ่อนๆเพิ่มเติมให้เป็นรางวัลสำหรับอยู่งานนวดเฟ้นข้างในจวนนี่คือวัฒนธรรมอีกในหนึ่งคือรูปแบบของชีวิตศักดินาผู้หญิงของสังคมศักดินาก็คือเครื่องมือบำบัดความใคร่อันมีชีวิตเป็นเสมือนทรัพย์สินสิ่งของที่หยิบยื่นให้กันเป็นรางวัลหน้าที่ของเธอก็คือบำเรอความสุขทางกามอารมณ์ให้แก่ชายไม่ผิดอะไรกับโสเภณีผิดกันแต่ว่าเป็นโสเภณีผูกขาดที่ไม่สัมสอนเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยมองเห็นว่าการกระทำเช่นนี้เป็นลักษณะดูถูกสตรีเพศของศักดินาครับที่นำผู้หญิงมาเป็นรางวัลเหมือนทรัพย์สินเงินทองต่างๆและเอาผู้หญิงไปเพื่อบำเรอความสุขทางกามอารมณ์หญิงจึงมีลักษณะไม่ต่างจากโสเภณีผูกขาดครับ และอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเมื่อเราจับคำว่าเมียนางไปเชื่อมโยงกับมิติทางการเมืองเนี่ยเรื่องนี้นะครับทางดร.กาญจนาเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่า เมื่อเราวิเคราะห์เรื่องนี้กันโดยละเอียดนะครับหาหลักฐานต่างๆมาประกอบกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมียพระราชทานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่พระเจ้าแผ่นดินทรงทำไปอย่างสนุกสนุกไม่มีสาระครับนึกจะยกผู้หญิงให้ไปเป็นนางบำเรอของใครก็ได้แต่กลับเป็นนโยบายในการบริหารระดับชาติกันเลยทีเดียว และสิ่งที่จะพอเป็นหลักฐานยืนยันว่าการพระราชทานนางมีการเมืองแอบแฝงอยู่ด้วยนั้นแน่นอนว่ามีประเด็นต่างๆที่จะต้องนำมาพิจารณาดังนี้ครับ โดยประการแรกเลยก็คือหญิงที่พระเจ้าแผ่นดินนำมาพระราชทานเป็นนางข้าหลวงที่มาถวายตัวรับใช้อยู่ตามตำหนักมเหสีตำหนักเจ้าจอมและตำหนักพระสนมต่างๆนะครับหญิงเหล่านี้เนี่ยมักจะเป็นลูกคหบดีของข้าราชการชั้นใหญ่ๆในกรุงศรีอยุธยาครับซึ่งข้าราชการเหล่านี้นะครับปรารถนาจะให้ลูกได้รับการศึกษาอบรมแบบชาววังครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมักจะส่งธิดาเข้าไปถวายตัวเป็นนางข้าหลวงอยู่กับเจ้านายพระองค์หญิงหรือท่านผู้หญิงในพระราชวังตั้งแต่เยาว์วัยครับข้าราชการที่ถวายธิดาเป็นนางข้าหลวงคนหนึ่งหรือ2คนแล้วนะครับก็นิยมส่งธิดาผู้น้องเข้าไปศึกษาอบรมด้วยครับ โดยหญิงเหล่านี้นะครับจะได้รับการฝึกฝนในเรื่องของการประกอบอาหารเย็บปักถักร้อยขับร้องและฟ้อนรำครับมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าจอมของพระเจ้าแผ่นดินนางพระราชทานหรือลาออกไปแต่งงานตามฐานะสกุลครับซึ่งย่อมเป็นที่หมายปองของชายสกุลสูงโดยถือว่ามีคุณสมบัติของกุลสตรีอยู่เพียบพร้อมนั่นเองครับ สำหรับพระเจ้าแผ่นดินแล้วนะครับถ้าท่านโปรดปรานหญิงคนใดและแต่งตั้งขึ้นให้เป็นเจ้าจอมเนี่ยนอกจากเป็นการชอบพอพระทัยของพระองค์แล้วย่อมหมายถึงการผูกความจงรักภักดีของครอบครัวนั้นต่อพระองค์อีกด้วยประการหนึ่งครับการจะยกหญิงคนใดให้ข้าราชการผู้ใดอาจใช้หลักการเดียวกันก็คือเป็นการผูกพันให้เกิดความจงรักภักดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ และประการที่2นะครับพระเจ้าแผ่นดินไทยเนี่ยท่านไม่นิยมพระราชทานพระมเหสีเจ้าจอมหรือพระสนมของพระองค์ให้แก่ผู้ใดครับโดยมีประเพณีที่ถือกันว่าอะไรที่เป็นของใช้ส่วนพระองค์แล้วใครจะไปใช้ร่วมย่อมเป็นเสนียดจันไรนั่นเองครับ ฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยท่านจึงพระราชทานได้แต่นางข้าหลวงที่อยู่ในตำหนักของพระชายาต่างๆเท่านั้นครับหญิงเหล่านี้พอเริ่มเติบโตก็ถูกส่งมาอยู่ในวังได้รับการฝึกปรือกล่อมเกลาความจงรักภักดีเมื่อถูกให้ส่งไปอยู่กับใครก็อาจโน้มน้าวให้คนคนนั้นเนี่ยอยู่ใกล้พระองค์และมีความจงรักภักดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองครับ และจากคำที่ผมพูดมาตอนต้นนะครับก็คือว่าเมียพระราชทานที่แม้แต่เมียหลวงยังต้องหลบมันเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เมียพระราชทานหรือเมียนางนะครับมีกฎหมายรับรองสถานภาพไว้อย่างชัดเจนครับดังปรากฏในพระอัยการลักษณะผัวเมียครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ตาขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองแล้วได้แบ่งภรรยาไว้3ประเภทดังนี้ครับ 1 ก็คือเมียกลางเมืองครับหมายถึงเมียหลวงได้แก่หญิงอันที่บิดามารดากุมมือให้เป็นเมียชาย 2. เมียกลางนอกหรือหมายถึงเมียน้อยหรืออนุภรรยานั่นเองครับซึ่งได้แก่ชายขอหญิงมาเป็นอนุภรรยารองลงมาจากเมียหลวงนั่นเอง และเมียที่3นะครับคือเมียกลางทาสีครับซึ่งหมายถึงเมียทาสนั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับหญิงคนใดที่ชายไถ่ตัวได้มาเนี่ยก็จะมาเป็นเมียครับซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะรองลงมาจากเมียน้อยครับ และนอกจากนี้นะครับในกฎมนเทียนบานเนี่ยยังกล่าวถึงภรรยาอีกประการหนึ่งคือเมียพระราชทานหรือเมนางซึ่งมีตำแหน่งและฐานะสูงกว่าเมียกลางเมืองหรือเมียหลวงนั่นเองครับแต่ถือศักดินาเท่าเมียหลวงผู้ที่ได้รับพระราชทานเมียนางจะเอาไปขายเป็นทาสแก่ผู้ใดไม่ได้ครับส่วนเมียหลวงเมียน้อยหรือเมียทาสสามีมีสิทธิ์ที่จะเอาไปขายได้นอกจากนี้เนี่ยยังต้องปฏิบัติให้ถูกทำนองครองธรรมจะทุบตีทารุณอย่างเมียอื่นไม่ได้ครับและก็มีบทลงโทษไว้ด้วยว่า อันหนึ่งเมียแห่งตนนั้นท้าวพญาประสาทให้แก่ตนถ้าแลสตรีนั้นผิดประการใดให้ตีด่าให้ราบจำปราบให้กลัวอย่าให้ล้มตายเสียรูปทรงสตรีนั้นไปถ้ามีได้ทำตามโทษ3สถาน กฎมนเทียนบานบันทึกไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็แสดงถึงว่าชายใดที่มีเมียหลวงอยู่ก่อนแล้วถ้าได้เมียพระราชทานมาแล้วเมียพระราชทานก็จะอยู่ในฐานะที่เหนือเมียทั้งปวงนั่นเองครับหากสามีตายมีบทบัญญัติไว้ว่าเมียพระราชทานจะได้รับมรดกมากกว่าเมียประเภทอื่นๆก็คือ ภริยาอันทรงพระกรุณาพระราชทานให้ได้ทรัพย์3ส่วนกึ่ง ภริยาอันสู่ขอมีขันหมากบิดามารดายกให้ได้รับทรัพย์3ส่วนเหตุภริยาอันพระราชทานนั้นให้ศักดิ์สูงกว่าภริยาอันมีขันหมากบิดามารดายกให้อนุภริยาได้รับทรัพย์2ส่วนกึ่งภริยาทาสให้ปล่อยเป็นไทย ซึ่งตามกฎมนเทียนบานได้บันทึกการรับมรดกของภริยาแบบต่างๆไว้แบบนี้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเมียพระราชทานนะครับผมว่าคงคลายข้อสงสัยให้กับทุกท่านที่เป็นแฟนละครเรื่องนี้กันได้พอสมควรนะครับ และเราคงจะต้องไปลุ้นต่อว่าฉากที่แม่พุดตานแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นข้าหลวงนั้นอาจจะเป็นเมียพระราชทานซึ่งมอบให้แก่หมื่นราชฤทธิ์หรืออาจจะถวายตัวเป็นบาทบริกจาริกาของขุนหลวงไทยสะก็เป็นไปได้ครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวเหล่านี้เราไปติดตามกันในละครเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ และสำหรับช่อง Choice of History ของเราใน EP นี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับทุกท่านครับ